ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมแมงกาลาดครับจะมารีวิวให้เพื่อนเพื่อนดูครับออลนิวดีแมนนะครับกับสีจากสีบอลเงินครับเป็นสีน้ำเงินองฟ้าทะเลน้ำลึกนะครับตัวเนื้อสีนะครับเป็นสีผสมพิเศษของทางอูแองกาลาดครับพร้อมเกลแดเลกเกอร์ครับเป็นแลกเกอร์ตกแก้ว กค้าคันนี้นะครับจัดชุดโปรนะครับจ่ายจบ14,999บาทครับเป็นงานเทียมการภัยสินมั่นคงนะครับพอนึงให้ไม, no ไม่เป็นดูความเงาได้เลยนะครับ พร้อมพ่นฝาหน้าด้วยนะครับเป็นสีเดียวกวับตัวรถครับ โอเคครับเลื่อนเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับพี่ต่อแบงก์ก๊าลาศูมันโอเกียปฏิเส5548ครับผมค,ครับ